ไลฟ์สด รถกระบะมือสองของโอ๋ตอนเดียวนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะ วันนี้ก็ใกล้สิ้นปีเข้ามาทุกทีทุกวันแล้วนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้รถ แล้วติดแบ็คลิสต์มาดู ไลฟ์สดมาดูคลิปวิดีโอย้อนหลังของเรา นะครับ เพื่อจะเป็นวิธีการที่เพื่อนๆได้รถไปใช้งาน ในช่วงปีใหม่หรือหลังปีใหม่ไปแล้ว ปีหน้าเรามาวางแผนกันครับว่า เราจะประกอบอาชีพอะไรอย่างไรนะครับ แผนของปีหน้าเพื่อนๆเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ในการดำรงชีวิตในการประกอบอาชีพนะ ช่องของเราโอ๋ตอนเดียว ร้านโอ๋ตอนเดียวและทีมงานนะครับ ก็จะมาร่วมวางแผนชีวิตในปีหน้ากับเพื่อนๆพี่ๆครับ เพราะว่าปีหน้านี้นะครับ เศรษฐกิจก็ยังทรงๆอยู่นะ ยังไม่ได้ดีไปจากปีนี้สักเท่าไหร่นักนะครับ เราไม่รู้ว่าหลังจากการเลือกตั้งแล้ว เศรษฐกิจมันจะฟื้นคืนมาไหม นะฮะ แต่ชีวิตของเราต้องดำเนินต่อไป นะ สายงานสายอาชีพแต่ละท่านนะ ไม่เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้เรามาอยู่กับสายงานสายอาชีพที่ต้องใช้รถกระบะ ในการประกอบอาชีพครับ คลิปนี้เหมาะสำหรับท่านที่ติดแบ็คลิสต์ติดเครดิตบูโร ติดล่าช้าติดแท็กซิ่ง อาชีพไม่ชัดเจน รายได้ไม่ชัดเจน รายได้ไม่พอออกรถต่างๆ ให้ฟังคลิปนี้หรือว่าดูวิดีโอไลฟ์สดนี้จนจบไปเลยนะครับ เราก็จะอธิบายไปเรื่อยๆว่าเรื่องของการออกรถแบบติดแบ็คลิสต์บูโรต้องทำอย่างไร ถึงจะออกรถได้ ได้รถไปทำกิน ได้รถไปใช้งานนะฮะ ก็ให้ดูคลิปนี้ มีประโยชน์กับท่านแน่นอนไม่มากก็น้อยครับ นะ เพราะเรามีไฟแนนซ์ที่รับจัดแบ็คลิสต์บูโรมาแล้วนะครับ ร่วมมือกับเรา นะ เราดิวกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอคนที่เข้าเกณฑ์ นะ มันจะมีเงื่อนไข อยู่ในสองกลุ่มอาชีพหลักๆนะครับ อาชีพพนักงานบริษัท ที่มีประกันสังคมกับ อาชีพทั่วไปแล้วนะฮะ สองกลุ่มอาชีพนี้ออกรถได้นะครับ และออกได้จริง การจะที่จะทำอย่างไร เราจะ เช็คเครดิตของเราได้อย่างไร เช็คเอกสารของเราได้อย่างไร ท่านต้องโทรมาครับ นะ จดเบอร์นี้ไว้ ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า สี่ นะครับ เอกสารผ่านถึงทำเรื่องจองมานะ เช็คเอกสารกันก่อน ดูเอกสารกันก่อนว่าเข้าเงื่อนไขไหม ผู้ซื้อผู้ค้ำเป็นอย่างไร เข้าเงื่อนไขค่อยมาเลือกรถกันครับเพื่อนๆนะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า สี่ ครับ นะครับ แบ็คลิสต์บูโร ล่าช้าแท็กซิ่งเยอะๆอาชีพไม่ชัดเจนรายได้ไม่พอ เรามีทางออกทั้งหมดเลยทุกด้านรอบด้านนะครับขอให้ท่านติดต่อเข้ามานะหรือจะมาดูรถมาคุยที่โชว์รูมเราเลยได้เลยครับ โชว์รูมของโอ๋ตอนเดียวตั้งอยู่ที่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี ใกล้ๆกับสถานที่ราชการเพียงห้าร้อยเมตรครับ ของเราใกล้กับที่ว่าการอำเภอบางบัวทอง ใกล้กับสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีเนี่ยเพียงห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ ถ้าท่านอยากมาก็ให้ปักหมุดมาเลยครับ ปักหมุดมาที่โอ๋ตอนเดียว เพียงท่านพิมพ์คำว่าโอ๋ตอนเดียว ในแผนที่หรือว่า Google ก็ได้นะจะเจอแผนที่เนี่ย ก็คลิกเข้าไปนะครับว่า ระยะทางเนี่ยมันไกลกี่กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางกี่นาทีกี่ชั่วโมงมาถึงที่โชว์รูมของเรานะ ตั้งวางแผนการเดินทางได้เลย เพื่อนๆลองดูนะปักหมุดมาให้ location ให้เบอร์ให้หมดแล้วนะ นะฮะโอ๋ตอนเดียวเปิดร้านทุกวันนะครับไปจนถึงสิ้นปีนี้นะครับ ไปจนถึงสิ้นปีนี้เลยนะน่าจะหยุดวันที่สามสิบแหละ สามสิบน่าจะทำงานอยู่นะครับแล้วไปเปิดทีวันที่สี่ นะฮะแจ้งคร่าวๆนะ ก็สามเอ็ดหยุดสามเอ็ดหนึ่งสอง สาม นะวันเป็นวันหยุด แล้วก็เปิดไปเจอกันอีกทีวันที่สี่ มกราคมนะครับเพื่อนๆนะ เรามาช่วยกันวางแผนปีหน้ากันครับว่าท่านใดที่ติดเครดิตบูโรติดแบล็คลิสต์พวกนี้ เราอยากจะมีอาชีพ ค้าขายอยากได้รถไปค้าขายสักคันหนึ่ง หรือว่าเราอยากจะมีรถไปวิ่งงานรับจ้างขนส่งสินค้าสักคันหนึ่งแต่ไปออกที่ไหนมาไม่ได้เลยนั้นนะครับของเรามีทางออกให้แล้วอย่าพลาดโอกาสทองนี้นะฮะ แล้วเขามีจำนวนจำกัดนะครับที่เขาจะปล่อยแบบลักษณะเครดิตบูโรไม่ใช่ว่าเขาจะมีไปตลอดนะ จำนวนจำกัดนะครับเพื่อนๆรับเคสไม่มากนะครับเป็นไฟแนนซ์เล็กๆเพื่อนๆจะสามารถออกเป็นชื่อของท่านเองได้เลย นะเราพิจารณาข้อสังเกตนี้ด้วยนะครับว่ามันมีจำนวนจำกัด ใคร มีโครงการอยู่ อย่ารีรอที่จะโทรเข้ามานะครับถ้าหมดโควต้าหมดแล้วหมดเลยไม่รู้ว่าเขาจะเปิดอีกทีเมื่อไหร่นะครับสำหรับเครดิตบูโรติดแบล็คลิสต์ติดเครดิตบูโร นะฮะเขาทดลองก่อนนะครับว่าถ้ามันไปได้ดีแล้วลูกค้าส่งชำระคืนได้ดีเขาก็จะทำต่อไปนะครับ เพื่อนๆนะฝากไว้ด้วยนะครับโอกาสทองมาแล้วอย่าช้าอย่าคิดนานอย่าพลาดโอกาสนี้เลยนะครับ นะวันนี้ไม่ค่อยมีใครเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆน้อยมากวันนี้นะ นะ อาจจะไลฟ์ไม่นานแหละถ้าเพื่อนเพื่อนๆไม่เยอะนะครับ เพื่อนๆไม่เยอะนะครับ อ่าไลฟ์แป๊บๆก็มาฝากเรื่อง เครดิตบูโรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูรถเลยแล้วกัน ถ้าเพื่อนๆไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวเราดูรถเลย นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูรถนะครับ เดี๋ยวติดไมค์ก่อน อ่าติดไมค์แล้วไมค์โกเช็คนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้เป็นไมค์โกเช็คที่ผมใช้อยู่ไลฟ์สดทุกวันนะครับ ผมจะมีตะกร้าไว้ให้เพื่อนๆซ้ายมือด้านล่างของเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลองกดเข้าไปดูราคาพันกว่าบาทนะ เริ่มต้นจริงๆมันหลักร้อยเท่านั้นเองนะเนี่ยไมค์ตัวนี้เนี่ยไมค์ดีมากนะครับ เสียงดีตัดเสียงรบกวนดี ของผมไลฟ์สดนี่อยู่ติดริมถนนใหญ่นะครับ เพื่อนๆอย่าเนี่ยแบบเนี้ย มันทำให้เสียงรบกวนเข้าไปมาก ถ้าผมไม่ได้ไมค์ตัวนี้มาช่วยนะ โอ้โห นะครับ ฟังไม่รู้เรื่องเลยทีเดียวนะครับ นะเพื่อนๆเนี่ยอ่ะ ผมนี่ติดกับถนนใหญ่นะครับ แบบนี้เลย เส้นสามสี่ศูนย์เพื่อนๆสิบล้อวิ่งทุกวันนะครับ มาง่ายครับร้านโอ๋ตอนเดียวนะ เดี๋ยวเรารีวิวคันนี้ครับ เพลาลอยบรรทุกหนักครับ คันนี้หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทครับเพื่อนๆรถสวยตัวสวยไม่มีชนพลิกคว่ำหรือจมน้ำเลยนะ โอ้โหสวยจัดนะครับ สีสันเก็บงานมาให้เรียบร้อยครับ สีดีและเกอร์ดีนะ ยางคู่หน้าเปลี่ยนให้ใหม่เลย เบาะตัดเย็บให้ใหม่ คอกทำสีใหม่ กระบะ liner ใหม่ ชุดเพลาลอยบรรทุกหนัก บรรทุกได้ดี นะครับสามตันสามตันห้าสบายสบายชุดแหนบนี่เป็นตับเลยครับ เพื่อนๆสบายสบายนะคอกสวยมากครับคอกสวยตัวสวย รถสวยตัวสวยเลยไม่มีชนพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ กระบะ liner ใหม่ของแอโรการ์ดครับ เปลี่ยนให้ใหม่เลยเห็นไหมฮะ สวยๆแบบนี้ เพื่อนๆอย่าพลาดกันนะ นี่ฮะ สวยมากครับ เอาไปใช้งานวิ่งงานกันเลยนะวันนี้ไม่ดัน feed นะอาจจะไลฟ์สดแป๊บเดียวนะครับ feed ไม่ดัน นะ เพื่อนๆที่อยู่กันนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรา อาจจะลงไลฟ์ก่อนนะฝากร้านโอ๋ตอนเดียวไว้ด้วยนะครับนี่ฮะรถกระบะตอนเดียวของเรา มีหน้าร้านชัดเจนตรวจสอบได้นะครับ ใครติดแบล็คลิสต์ติดบูโรทักเข้ามานะครับ capture หน้าจอนี้ไว้นะครับฝากไว้ด้วยให้เพื่อนๆดูย้อนหลังนะ ศูนย์ หก สี่ เก้า หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เก้า สี่ครับเพื่อนๆนะ เดี๋ยวไมค์มันไม่ได้ยินเพื่อนๆได้ยินไหมเนี่ย นะเอาละโอเคขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนแล้วกันนะครับ น่าจะติดปัญหาอะไรหรือเปล่าไมค์ไม่ได้ยิน